คุณผู้ชมครับว่าเรื่องของทุนจีนที่อยู่เบื้องหลังธุรกิจเทาๆหลากหลายรูปแบบช่วงนี้เป็นคดีอยู่หลายคดีนะครับอย่างเช่นอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่หน่วยคอมมานโดล่าสุดเนี่ยบุกเข้าไปจับกุมตัวกูเอี่ยวครับเป็นนายทุนจีนซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของผับคลับวันผับดังเมืองพัทยาตัวจริงนะครับโดยการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับข้อหาที่เขาถูกจับกุมก็คือการสวม
ค่ะ
บัตรประชาชนใช้บัตรประชาชนปลอมเอาบัตรประชาชนมาสวมเป็นคนนั้นๆนี่คือเรื่องใหญ่ครับเพราะว่าพอหลังจากเขาสวมบัตรประชาชนไปแล้วเนี่ยเอาไปก่อเหตุเอาไปทำอะไรบ้างนี่ไม่ทราบเลยนะครับ
ค่ะ
กรณีคลับวันผับดังเมืองพัทยาครับซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงและตำรวจเข้าไปตรวจสอบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีการปะทะคารมกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับเจ้าของผับจนกระทั่งนักเที่ยวกว่า200คนเนี่ยไม่ยอมให้ตรวจปัสสาวะ กรูกันวิ่งหนีออกไปจากผับคุณผู้ชมครับจำกันได้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทีนี้พอนักเที่ยวหนีกันไปหมดเนี่ยแต่ว่าในพื้นที่ตำรวจไปตรวจยึดมีห่อพลาสติกใสบรรจุสิ่งคล้ายๆกับสารเสพติดอยู่เกลื่อนพื้นเลยครับเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็มีการดำเนินคดีกันไปมีความคืบหน้ากันไปแต่ว่าเมื่อวานนี้ครับหน่วยคอมมานโดบูรพา 491 นำหมายศาลบุกไปจับกุมตัว เจ้าของผับตัวจริงครับนายนิติพัฒน์หรือกูเอี๋ยวอายุ 45 ปีครับเขาเป็นต่างด้าวนะครับไม่ทราบสัญชาติเชื้อชาติจีนถือบัตรประชาชนไทยครับก่อนจะควบคุมตัวไปยังสภ.เมืองพัทยาโดยระหว่างการควบคุมตัวไปเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่ากูเอี๋ยวเนี่ยมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ทีนี้จากการสอบสวนพบว่ากูเอี๋ยวนี่คือเจ้าของตัวจริงครับ แล้วก็ยังตรวจสอบพบว่าแท้จริงแล้วกูเอี๋ยวคนนี้ เป็นคนสัญชาติจีนจริงๆครับแต่มีการเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็สวมบัตรประชาชนไทย
ค่ะ
โดยตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการขยายผลครับว่า กูเอี๋ยวมีความเชื่อมโยงกับผับคนจีนชื่อดังที่ปิดไปก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับ
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะทางตำรวจชุดสืบสวนเขาก็มีการนำกำลังเข้าไปปูพรมจัดระเบียบ 42 สถานบันเทิงทั่วประเทศไม่พอนะคะเขายังไปค้นบ้านพักเป้าหมายใหญ่ในพื้นที่ย่านสุขุมวิทและพบว่านี่เป็นบ้านของนายเดวิด เดวิดมีชื่อจีนว่าสุยไท่เหวยเป็นผู้ต้องหาที่เชื่อมโยงกับนายทุนจีนซึ่งอยู่เบื้องหลังของสถานบันเทิงหลายแห่งทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่คลับวันพัทยาจังหวัดชลบุรีพร้อมกับมีการยึดรถหรู3คัน ขณะเดียวกันยังยึดปืนสุราและบุหรี่ที่นำเข้าแบบผิดกฎหมายที่สำคัญยังพบร่องรอยการใช้ยาเสพติดด้วยจึงมีการแจ้งข้อหาในเบื้องต้น ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยืนยันว่านายเดวิดเชื่อมโยงกับนายทุนจีนค่ะเป็นนายทุนจีนที่ทำธุรกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแต่เดวิดไม่ใช่เจ้าของผับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วยังสืบทราบอีกกรณีหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับสน.ยานนาวาเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาบางคน
ครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าล่าสุดมีการดำเนินคดีกับตำรวจสน.ยานนาวาแล้ว3นายนะคะเป็นระดับพันตำรวจโท1นายพันตำรวจตรี1นายและร้อยตำรวจเอกอีก1นายในข้อหาเรียกรับผลประโยชน์ค่ะ
เนี่ยมีเรื่องของทุนจีนเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันกับธุรกิจเทาๆอย่างที่บอกว่าหลายเรื่องหลายกรณีทีนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบว่าเอ๊ะทั้งหมดนี้แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะมันเชื่อมโยงกันไหม
ครับ
เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงไหมเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวเนื่องกันหรือไม่อย่างไร
ทั้งบ่อนทั้งผับนะครับซึ่งเป็นธุรกิจสีเทาทั้งนั้นเลย
นะครับ ใช่ใช่ ทั้งในกรุงเทพและชลบุรีด้วยนะต้องตรวจสอบและเชื่อมโยงว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะครับ
ใช่ครับ แต่ที่แน่ๆยานนาวาตอนนี้ตำรวจเด้งไป3นายแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่เอาอีกด้านหนึ่งพอมีเรื่องบ่อนเรื่องผับ เรื่องธุรกิจเทาๆแบบนี้ก็ต้องไม่พลาดครับคนนี้ฮะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ค่ะ
อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยเดินทางเข้าขอบคุณตำรวจที่ได้ทำการขยายผลจับกุมแก๊งชาวจีน แล้วก็ยังให้ข้อมูลอีกครับบอกว่าขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีกลุ่มทุนจีนใหญ่ๆเนี่ยทั้งหมด5กลุ่มด้วยกัน เขาจะเรียกกันว่า5เสือจีนเทาครับ คุณชูวิทย์บอกว่าตอนนี้5เสือจีนเทาเนี่ยถูกรวบไปแล้ว4คนครับ ขณะนี้เหลืออยู่1คน ซึ่งถือเป็นกลุ่มทุนที่มีเงินหนาเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการดำเนินธุรกิจทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทย ธุรกิจส่วนใหญ่ที่กลุ่มทุนจีนเหล่านี้ทำเนี่ยมักจะเป็นแบบศูนย์เหรียญคือมาลงทุนแล้วก็มาเปิดให้บริการแล้วลูกค้าของพวกเขาก็คือคนจีนด้วยกันนั่นแหละ
ทุนจีนสีเทาเนี่ยเลยมุ่งตรงมาที่เมืองไทย และการที่มาเมืองไทยจะไปติดต่อใคร ถ้าไม่ติดต่อนายดอเด็ก ไม่ติดต่อนายตอหอ ไม่ติดต่อนายโทนี่ คนต่างๆเหล่านี้คือคนที่อยู่เมืองไทยมานาน พูดใจได้นะครับ สวมสัญชาติไทย มี connection ระบบนอมินี หรือว่าการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
นี่ฮะนอกจากนี้แล้วคุณชูวิทย์ยังบอกด้วยว่าการปราบปรามทุนจีนสีเทานี่เป็นเรื่องที่ต้องจัดการกันมานานแล้วครับแล้วตรงคงต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการทำงานด้วยครับแต่การเดินหน้าปราบปรามอย่างจริงจังถือเป็นการส่งสัญญาณถึงกลุ่มคนจีนสีเทานั่นก็คือการต้องการให้พวกเขาออกจากประเทศไทยครับ
เป็นแบบศูนย์เหรียญนี่คือประเทศไทยไม่ได้อะไรเลยนะครับกลุ่มทุนจีนมาลงทุนนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาแทนที่เงินจะได้กับประเทศไทย
ค่ะ
แค่ใช้พื้นที่เราเฉยๆ
ก็มาใช้บริการของนักธุรกิจชาวจีน
ค่ะ
แล้วก็เงินก็อยู่กับเขาไม่หมดนี่คือศูนย์เหรียญจริงๆนะฮะ
ครับ